โปสเตอร์ที่ดูเรียบเนี่ยจะสามารถดึงดูดได้ดีกว่าแบบโปสเตอร์ที่มีสีฉูดฉาดนะครับ
เสียงโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ
ของผมแล้วฮะ
ก็ของคุณนะสิคะ
โอ้ ตายจริงนี่ผมลืมไปเลยนะครับว่าผมมีโทรศัพท์มือถือขอตัวสักครู่นะครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลครับ
ภูเหรอคะ ฉันคิดถึงคุณ คุณมาหาฉันเดี๋ยวนี้ได้ไหม ฉันรอพบคุณตอนเย็นไม่ไหวแล้ว
อ๋ออาจารย์เหรอฮะ อ่าจะคุยกับผมเรื่องหนังสือรุ่นเหรอฮะ เดี๋ยวนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ คุณมาพบฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะรออยู่ที่ห้องคุณ ฉันจะคอยอยู่ที่นั่น
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ คุณทองครับ พอดีอาจารย์ที่แกมอบหมายให้ผมทำหนังสือรุ่นนะครับแกโทรมาบอกว่าต้นฉบับมีปัญหา
แล้วเย็นนี้คุณจะกลับมาทานข้าวกับฉันไหมคะ หรือว่าตอนคุณเสร็จธุระแล้วอ่ะเรานัดเจอกันที่ร้านนั้นเลยก็ได้
ยังไงก็ได้ครับ คุณโทรหาผมก็ได้นะครับที่มือถือถ้าผมไม่โทรมาหาคุณนะ
ความจริงดิฉันว่าหนังสือรุ่นของคุณน่ะ เอากลับมาพิมพ์ที่โรงพิมพ์เราก็ได้นะคะ ดิฉันจะลดให้คุณเป็นพิเศษเลย
รบกวนเปล่านะครับ พอดีว่าเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเนี่ยเขามีโรงพิมพ์เป็นของตัวเองนะฮะ
ถ้างั้นก็ตามใจคุณนะคะ
ผมลานะครับ
เจอกันค่ะ
อ่าคุณทองครับ
ว่าไงคะ
คือคุณไม่ต้องให้รถตู้ไปรับผมที่สถานทูตอีกแล้วก็ได้นะครับ
ทำไมล่ะคะ
คือเพื่อนผมมันให้ยืมรถมาใช้หนึ่งคันนะฮะชั่วคราวเพราะว่ามันเห็นว่าผมยุ่งๆเกี่ยวกับทำหนังสือรุ่นอยู่ฮะ ผมลานะครับแล้วจะโทรมาหา คุณนพฮะ
โอ้
คุณไม่สบายใจเรื่องอะไรเหรอครับ
คุณรู้หรือว่าฉันไม่สบายใจ
ผมก็เดาเอาจากน้ำเสียงของคุณเนี่ย ตอนที่คุณโทรไปหาผม
คุณก็ช่างสังเกตดีนี่ค่ะ ใช่ฉันไม่สบายใจ
คุณไม่สบายใจเรื่องอะไรเหรอครับ คุณบอกผมได้ไหม
ก็เรื่องที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไงคะ
ทำไมล่ะฮะ ไอ้การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมัน มันเป็นยังไงล่ะครับ
ฉันคิดว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มันหนัก มันหนักหนาเหลือเกิน
มันหนักหนายังไงล่ะฮะ
ก็ถ้าเราจะทำตัวเป็นคนดีเกินไปนะ มันก็หนัก หรือว่าเราจะเป็นคนชั่วไป มันก็หนักเกินไป สรุปแล้วเนี่ย มันหนักทั้งสองทางเลยค่ะ นี่ไงคะ ที่เขาถึงเรียกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมีกรรม
นาฬิกาบ้าอะไร ป่าเพิ่งตั้งห้าทุ่มแล้ว เดินยังไง
ให้แกนั่งถ่างตาคอยของแกไปคนเดียวก็แล้วกัน
ใช่ ค่าเช่าห้องเราก็ต้องเสีย ค่ากินก็ต้องเสีย แถมยังต้องมานั่งเป็นห่วงน้าดันอีก
คุณภูอ่ะ แกทำตัวอย่างกับเป็นเทวดามาจากไหน ตอนมาเช่าอยู่ใหม่ๆนะ ก็นิสัยเรียบร้อยดีอยู่หรอก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นี่นะนะเขาถึงได้เรียกว่าความหลงล่ะ หลงจนออกหน้าออกตาอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้ คุณครูก็เถอะ แทนที่จะเห็นความดีของคุณครูดันสักนิดนึงก็ไม่มี เห็นไหมคะพวกคุณคุณน่ะ ว่าถึงเรื่องคนเราอะนะต้องดูกันไปนานๆมันถึงจะเห็นสันดานเดิม
ก็อยากไปหลงเขาเองนี่
นี่แหละค่ะป้าถึงได้ว่านะพวกคุณคุณน่ะดูกันเอาไว้เองนะคะ เกิดเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าไปหลงผู้ชายจนหัวผลักหัวปั๊มแบบนี้มันไม่ดีคุณผู้ชายก็เหมือนกันน่ะ อย่าไปใจจืดใจดำกับผู้หญิงนะมันเป็นบาปนะคะคุณ ดูเรื่องนี้ไว้เป็นตัวอย่างก็แล้วกัน
ฉันเห็นนะด่านเป็นแบบนี้แล้ว ฉันไม่มีวันหลงใครง่ายๆหรอก ฉันก็เหมือนกัน
ฉันน่ะ ก็จะไม่มีวันทำตัวแบบคุณครูเด็ดขาดเลย ฉันรับรองได้นะแม่จ๋า
ฉันก็เหมือนกัน ฉันสงสารน้าดั่นเขาอะ
สาธุ ขอบคุณนะคุณป้าขอให้เป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ
เฮ้ย นั่นสิ
คุณภูมีรถ
นั่นสิ หายไปหลายวัน มีรถขับเลยเหรอ
เราไปดูกันเถอะไปเร็วไป
เออไป
คุณภูรถใครเหรอครับ
รถผมเองครับ
คุณภูซื้อมาเมื่อไหร่ฮะสวยจัง
ก็เร็วๆนี้ฮะ
แล้วซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนฮะเนี่ย
เงินผ่อนนะ
วันหลังขอนั่งไปด้วยคนนะคะ
ได้สิครับ
ดีจังเลยวันหลังจะได้ติดรถไปลงปากซอย
ผมด้วยนะฮะ
แล้วผมจะล้างรถให้เองฮะ
โอ้ไม่ต้องหรอกครับ
โอ้ให้ผมล้างเถอะวันหลังอ่ะคุณภูจะได้สอนผมขับรถไงฮะ
ผมด้วยนะฮะ
ดีวันหลังเธอจะได้ขับให้ฉันนั่งมั่ง
ให้ฉันนั่งด้วยคนนะ
ได้เลยแต่ต้องรอให้ฉันขับเป็นก่อนนะ
อืม